สวัสดีครับ วันนี้ผม ต้นน้ำนะครับ ที่ปรึกษาการขายประจำ MG with Motor สาขาประดิษฐ์มโนธรรมนะครับ IDT ประจำโชว์รูมนะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับตัว หน้าจอ 7 นิ้วของเจ้า MG HS กันนะครับผม ว่าเขาสามารถทำอะไรกันได้บ้างนะครับ หลังจากที่เราเปิดระบบสตาร์ทเครื่องมาทีแรกนะครับ ตัวระบบของ ฟังก์ชันแต่ละฟังก์ชันก็จะเริ่มเปิดทำการไม่ว่าจะเป็นพวกเรดาร์ต่างๆ lane keep ต่างๆนะครับ ว่าพร้อมทำการนะพร้อมทำงานนะครับตอนนี้อยู่ที่หน้าแรกนะครับ หน้าแรกของ เราก็จะเป็นตัวเกี่ยวกับตัวเกจวัดรอบวัดความเร็ว นะฮะ นี้เราจะเป็น control ตัวพวงมาลัย multifunction นะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวา เป็นการตัว control ตัวแผงหน้าจอ 7 นิ้วตัวนี้ทั้งหมดนะครับ ฝั่งซ้าย เป็นการ control ตัวแผงหน้าจอ iSmart ตัวนี้นะครับผม เรามาดูกันว่าเจ้า 7 นิ้วตัวนี้ทำอะไรกันได้บ้างนะครับ ตัวนี้เราอยู่ที่หน้าแรกนะครับ ตัวสัญลักษณ์ตัวรูปรถยนต์ จะเป็นเกี่ยวกับแจ้งสถานะของตัวความเร็วของรถที่วิ่งณขณะนั้นนะครับ แล้วก็จะเป็นฝั่งซ้าย จะเป็นตัวเกจน้ำมัน ฝั่งขวา เรื่องเกจความร้อนของตัวเครื่องยนต์นะครับผม เราลองเลื่อนไปดูอีกนิดนึง ตัวนี้ครับก็จะเป็นตัวสัญลักษณ์สามเหลี่ยม นะก็จะเป็นการเดินทางไม่เป็นตัวแผนที่ที่โคกับตัวเจ้าทอมทอมนะครับ ก็จะโชว์ตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ตัวเพลงสัญลักษณ์ตัวเพลง ตัวโน้ตนะครับ จะเป็นการแจ้งเตือน ว่าเราเปิดวิทยุคลื่นไหนอยู่ฟังเพลงไหนอยู่นะฮะเราสามารถดูตรงนี้ได้ นะครับ ส่วนตัวที่สามที่เป็นรูปคนนี่ก็คือเป็นการ contact ต่างๆ ว่าจะเป็นตัวที่เราต่อ ไม่ว่าจะเป็นเราต่อตัวบลูทูธกับโทรศัพท์ แล้วก็ control ว่าเราโทรคุยกับใคร หรือจะชื่อใครโทรเข้าแจ้งเตือนตรงนี้ได้ด้วยนะครับ เพื่อไม่เราไม่อยากให้ลูกค้า ละสายตาจากหน้าจอไปที่ตัวโทรศัพท์ หรือว่าตัวเวลามีคนโทรเข้ามานะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ระบบ ตัวนี้จะเป็นตัวเกี่ยวกับตัวระบบเรดาร์นะครับ พวก lane keep ต่างๆ นะครับ ว่าเรา ขับอยู่ที่ความเร็วเท่าไหร่ล็อกความเร็ว cruise control ต่างๆ หรือว่าจะเป็นตัวถ้าเกิดเราขับไปกินซ้ายหรือกินขวา กินซ้ายหรือกินขวานะครับ ก็จะเป็นว่า มันจะมีสัญลักษณ์แจ้งเตือนขึ้นมานะครับ ว่าเรา ขับรถไม่ตรงเลนเอาง่ายๆประมาณนั้นนะครับ ตัวนี้คือเป็นการตั้งค่าต่างๆนะครับ จะเป็นการตั้งค่าแสงสว่างในหน้าจอ เราสามารถกดตัว ลูกศรตรงพวงมาลัยเลยนะครับ กดเลื่อนได้ แล้วก็กดถ้าเกิดเรากดเพิ่มขึ้น หรือกดลงคือเป็นความสว่างของหน้าจอเราต้องการความสว่างที่เท่าไหร่นะครับ แต่ตัวหน้าที่3ตัวนี้คือการแจ้งเตือนนะครับ ถ้าเกิดรถเรามีความผิดปกติของตัว รถว่าผิดปกติตรงไหน จะมีแจ้งเตือนที่หน้าจอขึ้นมาได้แล้วเข้าไปดูได้ครับว่าเขาแจ้งเตือนอะไรเรานะฮะ เราจะกลับมาหน้าแรกเหมือนเดิม นะครับผม ส่วนตัว ที่เป็นตัวสีเหลืองมุมขวามือนะครับ ก็จะเป็น เกี่ยวกับพวกเรดาร์พวก lane keep ต่างๆนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ใช้งานเรากดตรง เซตตรงปลายสัญลักษณ์ตรงไฟเลี้ยวนี้ได้นะครับกดปิดเข้าไปปุ๊บ กดปิดนะครับเสร็จแล้วก็จะหาตัว ก็จะแจ้งเตือนว่าปิดระบบแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าตัวพวก Adaptive Cruise Control จะเป็นตัวด้านการด้านล่างนะครับ ก็คือเราแค่ ดึงเข้าหาตัวเองนะครับ มันก็จะมีสัญลักษณ์ตัว Cruise Control แจ้งขึ้นมาเตือนนะครับ แล้วก็เราสามารถตั้ง ระยะได้นะครับ ว่าเราจะให้ระยะห่างจากรถเรากับคันหน้าห่างที่กี่เท่าไหร่นะครับ เป็น1 2 3ก็ประมาณคร่าวๆนะครับก็คือ10 เมตร 20 เมตร 30 เมตร ซึ่งตัวเนี้ยมันจะไม่ได้ fix ตลอด มันอยู่ที่ความเร็วของรถด้วยว่าความเร็วรถเราขับที่เท่าไหร่นะครับผม ส่วนถ้าเกิดเราจะใช้งาน Cruise Control เราได้ความเร็วที่ต้องการละ Adaptive Cruise Control เราจะเริ่มทำงานที่ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะครับ ถ้าเกิดเราจะเริ่มใช้งานจริงๆ เราให้กดเซตตรงปลายนี้นะครับ กดเซตปุ๊บ สัญลักษณ์ตัวสีส้มตัวนี้ก็จะกลายเป็นสีเขียว เราสามารถยกเท้าจากคันเร่ง แล้วก็ปล่อยให้เขาวิ่งไปได้เลย Adaptive Cruise Control ดียังไง คือกรณีว่าลูกค้าขับรถใน ถนนโล่งๆนะครับ เป็นพวกมอเตอร์เวย์ ต่างๆ หรือว่าอะไรต่างๆนะครับ ก็จะเป็นว่า พอลูกค้า ยกเท้าออกจากคันเร่งนะครับ รถมันก็จะวิ่ง ของมันเองนะครับ ไปข้างหน้าที่ความเร็วที่ต้องการ เช่นเราล็อกไว้ที่ 100 กิโลเมตรใช่ไหมฮะ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พอเราขับไปคันหน้าขวางเราอยู่ที่ความเร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง Adaptive Cruise Control ตัวนี้ก็จะโดนปรับความเร็วมาที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตามคันหน้า และระยะห่างที่เราตั้งไว้นะครับ 1 2 3 ว่าระยะห่างเท่าไหร่ พอคันหน้าหลบให้เรา รถจะวิ่งไปที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่าเดิมนะครับ ก็คือตรงนี้เราไม่ต้องไป เหยียบคันเร่งเติมเข้าไปนะครับ ก็คือเขาจะเร่งขึ้นมาเอง นะครับผม เวลาเราไม่ใช้งานแล้วแค่ดันตัว cruise control กลับเข้าไป นะครับ โอเค ตัวนี้ก็จะหายไปนะครับผม ก็คือตัว ต่างๆ ตรงนี้คือสามารถตั้งค่าได้ว่าจะให้มันโชว์ตรงหน้าไหนหลักๆก็คือจะตั้งค่าไว้ที่หน้าตัวรูปรถนะครับ ที่เป็นสัญลักษณ์รูปรถ เพื่อ เป็นแสดงความเร็วของรถในขณะที่เราขี่นะครับผม ส่วนตัวหน้าจอ 7 นิ้วคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ที่สามารถทำงานได้ นะครับผมส่วนตัวเรื่อง trip A trip B เราสามารถกดเลื่อนดูได้นะครับ ก็คือกดลูกศร กดตรงรูปรถแล้วกดลูกศรกดลงนะครับ ก็คือลูกศรลง เป็นทริป1ทริป2นะครับ ถ้าเกิดเราอยากนับเริ่ม00ใหม่เราแค่กดโอเคค้างไว้นะครับ ปึ๊บ เขาจะเริ่มนับ zero ใหม่นับ00ใหม่ให้เรา นะครับ ง่ายๆนะครับ อันนี้เป็นเรื่องสัญลักษณ์ตัวแบตเตอรี่ว่าตอนนี้แบตเตอรี่ ขณะที่สตาร์ทรถอยู่แบตเตอรี่อยู่ที่กี่โวลต์นะครับ หลักๆตัวนี้อยู่ที่ถ้าเกิดตอนดับเครื่องอยู่ที่ 12 โวลต์ถึง 12.5 แต่ถ้าเกิดเราสตาร์ทเครื่องอยู่ประมาณ 13 ถึง 14จะได้พอดีแบตเตอรี่ทำงานอยู่ก็จะขึ้นเกสัญลักษณ์นี้มาให้นะครับ ตัวส่วนหน้าถัดไปก็จะเป็นตัวเช็คลมยางนะครับ เช็คลมยางเราจะ มีทั้งแจ้งสถานะลมยาง และแจ้งอุณหภูมิของแต่ละล้อนะครับ เช่น ล้อเราฝั่งไหนผิดปกติ เช่นหน้าซ้ายรั่ว หรือหน้าซ้ายมีปัญหา ก็จะแจ้งเตือนมาที่หน้าจอ และแจ้งเตือนที่แอป iSmart ว่า จะมีสัญลักษณ์ TPMS เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็แจ้งเตือนว่ารถเราผิดปกติตรงไหน อันนี้สามารถเช็คได้ แล้วก็อุณหภูมิ ถ้าเกิดอุณหภูมิ ร้อนมากเกินไป เขาจะแจ้งเตือนให้เราจอดพักรถพักยางบ้างอะไรนะกันยางระเบิดได้นะครับผม แล้วกดเลื่อนดูเรื่อยๆ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นน้ำมันในถังวิ่งได้กี่กิโล ตอนนี้น้ำมันเต็มถังวิ่งได้อีก507กิโลอะไรประมาณคร่าวๆประมาณนี้นะครับ สัญลักษณ์แจ้งเตือนให้ นะครับผม ส่วนหน้าจอนี้ผมก็ ขอแนะนำเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม มีอะไรก็คือสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ตามคอมเมนต์ข้างล่างนะครับผม โอเคขอบคุณมากครับผมครับ สวัสดีครับ